หลังจากที่เกี่ยวนะครับ ก็มาทำเป็นเส้นแล้วก็ตากนะครับ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วก็เก็บ เก็บรวบเป็นกำๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปมัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ สองวันนะครับ หนึ่งวันถึงสองวันนะครับ วันนี้แดดดีครับ ก็ ก็ตากช่วงเช้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็แห้งแล้วครับ